แล้วมาเจอน้องบิ๊ก โอ้โห คนนี้ซ่าสุดใจขาดดิ้น เป็นคนที่พูดจาและสะใจมาก
ชอบไหมล่ะ <laughs> วันเนี้ยเจอวันเนี้ยเริ่มตกหลุมรักแล้วใช่ไหมล่ะ
ต้องร้องเพลง Falling in Love
ไม่ได้ชอบอันเดียว Fly me to the moon
อันนั้นต้องเธอต้องบินมาหาฉัน
รุ่นนี้ไม่ต้องบินแล้วถึงตัวเลยโอเคป่ะ
จ้ะ
เฮ้ยคุณอย่าลืมคนนี้นะคนนี้ว่าที่แฟนของเราคนต่อไปนะ
จัดเลย
ว่าไงคุณโยชิวันนี้
คือเธอจะคบใครไม่ว่า แต่ถ้าเกย์เธอต้องมีฉันเท่านั้น
จบโยชิจับมือจบนะชอบคนทำงานเก่งใช่ไหมเดี๋ยวเราอ่ะจะขโมยเพชรบ้านเนี้ยมาให้เธอ
เออ <laughs>
โอเคนะเธออยู่เฉยๆเลย
หนูไม่หารด้วยนะคะ
เธออยากถ่ายคอนเทนต์อะไรเธอถ่ายไปเลย
ตกลงคบฉันเพราะเพชรเหรอ
คบเพราะว่าเราจะ เอากิจการทั้งหมดของเธอ
โอ้ยตายแล้ว
เสียงไม่ค่อยมีเพราะอะไรรู้ไหม
ก็เนี่ยจับมือฉันยังสั่น
ฟัง เสียงไม่ค่อยมีโทรศัพท์คุยกับผมอยู่ไง เมื่อคืนอ่ะจริงไหมล่ะดึกๆคุยกันจริงไหม
อืม จริง
จบ
แต่วันนี้พี่บิ๊กเป็นคนทำให้พี่ชูชัยแบบมีอาการประหม่าหลายอย่างมากนะครับ
ก็เขาชอบเขาแอบเสร็จปุ๊บเราก็โทรถามเขาเลยบอกชอบเราเหรอเออชอบอ่ะเดี๋ยวเราโผล่มาเสร็จเราเซอร์ไพรส์เลยให้แหวนงงไปดิเพราะว่าปกติส่วนมากเขาให้เพชรให้อะไรคนอื่นใช่ปะล่ะเจอเด็กๆอะไรเงี้ยเจอเราให้บ้าง
เขาโกหกลูกน้องว่าจะสั่งทำแหวนให้แม่หรือแฟนทำไปทำมามาสวมให้ฉัน
อืม อ้าวก็เนี่ยเป็นเหมือนทั้งแม่ทั้งแฟนไม่ดีอ่ะ
อืม
อ่ะแล้วบิ๊กรู้ไซส์พี่ชูชัยได้ไง
ก็ประมาณ52ครับ49อะไรเงี้ยใช่พอเราวัดไม่ขนาดแหวนไง
ใช่วันนั้นแหวนหรืออะไร
มินมันจะมีอีกเบอร์หนึ่งก็คือเบอร์6เบอร์7ถูกไหมล่ะแหวนอ่ะเอ่
ใช
อมันจะมี 48 52
อย่าคิดลึกใช่ไหม
ใช่ปะล่ะ
พี่ชูชัยโชว์หน่อยครับว่า
ไม่แต่เขามีเขาก็ใช้อะไรไม่ได้
แหวนนี้นี่คือจริงๆพี่เป็นคนออกแบบ
แหวน
ให้กับน้องเขาชื่อรุ่น The Light ถ้าภาษาฝรั่งเศสก็Le Vie ซึ่งอันนี้ถ้าดูจริงเนี่ยอันหนึงเป็นหัวใจ อีกอันหนึ่งนี่เป็น triangle หมายถึงไตรสรณะพระพุทธธรรมพระสงฆ์ และอีกอันหนึ่งก็จะเป็นรูปโลก
เป็นไงธรรมะไหมล่ะ
และอีกอันหนึ่งก็คือพี่เป็นปฏิบัติธรรมไง
อ่า
ก็คืออริยสัจสี่สี่ corner แล้ววงนี้แค่นั้นไม่พอนะเป็นจี้ได้ด้วย
เออ
พี่ถ้าออกแบบให้เป็นจี้ก็ได้ เป็นแหวนก็ได้ คิดว่าคิดยากมาก แต่ออกแบบให้เขาเพราะเขาบอกว่าช่วยออกแบบสวยๆให้ผมหน่อย
เขาเห็นเราเป็น
ผมจะไปให้คนที่ผมรักเขาพูดอย่างนี้
ไม่คือเขาเป็นคนธรรมะธรรมโมไง เหรอ
เออเราเป็นคนธรรมะธรรมโม
ตอนเขาสวมแล้ว
ไม่น่าจริงมะ
ตอนเขาสวมมันรู้สึกไงพี่ตอนเขาสวม
มือสั่นเลยแต่ทีเนี้ย
คิดมาก่อนมันเป็นตามสคริปต์หรือว่าคิดมาก่อนว่าไม่
ไม่คิด ก็เขาหลอกเราตลอดคนนี้หลอกคนเก่งจะตาย
หลอกบ้าเลยล่ะ
ก็ตอนนี้ก็ยังบอกเลยเดี๋ยวจะหลอกให้หมดตัว
ไม่ได้หลอกเลยก็บอกให้ทุกคนรู้บอกว่า
แต่ปรากฏคนนี้หลอกยาก
อย่าลืมนะงานนะทุกคน
พี่เป็นคนหลอกยาก เพิ่งหลงเกมก็วงนี้แหละที่ถูกหลอกจริงๆแม้เราเหมือนสาวน้อยๆตัวแค่สูง160กว่า
เอาความจริงมาพูด
ตัวเล็กๆเราจะไปสู้อะไรตัวใหญ่เท่านี้ล่ะ
เธอเอาความจริงมาพูด มาถึงบอกนะไม่กล้าบอกรักหรอกเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเขาเรียกนะ
เออ
เดี๋ยวจะแบบเดี๋ยวเธอจะเหลิงบอกเราอย่างงี้
อ๋อเดี๋ยวบอก เขาเจอปุ๊บบอกเธอรักฉันไหม
เธอรักฉันไหมล่ะ
ฉันเจอเธอพบแล้วเธอบอกรักฉันก็ spoil เธอสิ
แต่ถ้าเธอไม่รักอะเธอก็ไม่คุยกับฉันนะถูกปะล่ะ
เอาแค่ชอบ แค่ชอบเราดูดูกันอยู่
อ๋อมีดูดูกันอยู่เหรอ
ดูดูกันอยู่
พี่ชูชัยชอบอะไรในตัวบิ๊กเพราะว่าบิ๊กก็อยู่ใน
เราดูจนเบื่อแล้ว
เพราะชื่อนี้ก็คือชอบเลยนะบิ๊ก
จักรวาลเรามาโดยตลอด
เล็กๆไม่ใหญ่ๆใช่
เลขมงคลอะไรครับ
แล้วก็ไปเกิดมังกรฉันรู้หมดเลย
อ๋อมังกรด้วย
มังกรเจอเสือผงาดฟ้าอีมังกรเดี๋ยวโดนฉัน
กูปวดหัว
จุบเลย
โอ้มังกรด้วยมังกรเขามีเลขมงคลไหมครับผม
เขามังกร ก็ปีมังกร
อืม
ถ้างูเล็กฉันเชิดใส่แต่นี่บังเอิญเป็นมังกรยักษ์อนาคอนดา
อ๋อ ใช่ เราไม่ใช่มังกรพ่นไฟนะ
มังกรเหินฟ้า
เราไม่ใช่มังกรพ่นไฟอันนี้บอกเรามังกรพ่นน้ำ
พี่พูดเล่นนะเพราะเขาชอบแซวพี่ตลอดเวลา
ไม่แซวหรอกเธอมันคนทะลึ่งไง
นี่คุยกันทีนึงเป็นชั่วโมงเลยนะไม่ยอมวางสาย
เธอมันคนทะลึ่งไง อืมตัว
แล้วตอนจุ๊บกันเมื่อกี้รู้สึก
แต่ฉันเป็นคนเรียบร้อยกลายเป็นฉันติดทะลึ่งของเธอมันนิดหน่อย
แล้วตอนเมื่อกี้จุ๊บเป็นไงครับ
ตื่นเต้นน่ะ
อ่ะรู้สึกไงรู้สึกไง
อันนี้เป็นการทักทายหรือเป็นการยังไงปกติ
จบอีกทีสิ
โยชิมาทำไมตำนานโยชิมาทำไม
จัดผ่าน เดี๋ยวก่อนคุณกรุณาสงสารคุณโยชิของเราด้วยกลับมาก่อนแป๊บนึง
ไม่โยชิก็ไม่ใช่ของมีมแล้วโยชิมาทำไม
โยชิมาทำไมตรงเนี้ย
อันนี้คือโยชิมาทำไมนะ
โยชิว่าไงโยชิก็มาดูเหม็นกินความรักแต่ถ้าอยากได้อะโยชิก็ inbox มาหาพี่
เห็นไหม
ไม่เดี๋ยวพี่ inbox เอง จบอย่าบล็อกนะ
เขามีบอกนะว่าถ้าผมมีคนอื่นเป็นไรไหมบอกมนุษย์เราอ่ะนะเหมือนกินหูฉลามทุกวันบางครั้งก็อยากกินเป็ดปักกิ่ง
อืม อ่า
อยากกินส้มตำใช่ไหมว่าแต่อยู่ฉันเธอต้องมีฉันคนเดียวจบแค่นี้ไปมีใครไปเลยแต่ไม่ใช่ฉันรับรู้
อืม อืม
บอกเธอใจกว้างนะผมชอบ
ใช่เหรอวะ
ก็เลยบอกว่าพี่ก็เลยบอกว่าพี่ใจกว้างแล้วแต่ของเธอใจใหญ่ไหม ก็บอกที่รู้ๆว่าชื่อเขาใหญ่อยู่แล้ว
ไม่เราบอก ไม่เราบอกเลยโหเราสบายๆชอบอยากอยู่ก็อยู่ทุกคนน่ะมาหาเธอหวังเงินชื่อเสียงเงินทองอะไรอย่างนี้เราไม่ต้องการอะไรสักอย่างเธอไปเลยเธอไปแจกไปเลย
แต่นี่เขาดีตรงนี้เขาพูดเลยเขาไม่ต้องการอะไรกับพี่
ถึงเวลาจะไปมีคนอื่นไป ฉันมีเซ็กให้เธอไม่ได้เธออยู่ได้ไหมล่ะเธอบอกอยู่ได้อยู่ได้อยู่ไป สบายเราคือเราแก่มากแล้วเราใช้ชีวิตสบาย
อันนี้มันเป็นคำยื่นเพราะว่าเห็นก่อนหน้านี้ก็บอกว่าทุกอย่างได้ยกเว้นมีเซ็กตรงนี้พี่ชูชัยรู้สึกไงกับ
ได้เพราะปกติพี่ไม่ได้มีเซ็กอะไรมากอยู่แล้วให้ผูกใจกันมีความรู้ใจกันแค่นี้ก็ happy แล้ว เราไม่ได้นิดแต่ตรงนั้นมากมาย
อย่างนี้เรียกว่าความสัมพันธ์อะไรครับผม
ก็ผูกพันทางใจดูดูกันอยู่
ๆดูดูกันอยู่เหรอ
เราคาดไหมครับว่าจะดูถึงเมื่อไหร่
ถึงชาติหน้าครับผม
อยู่ที่เขาอ่ะ
ดูถึงชาติหน้า
อยู่ที่เขา
จริงๆอ่ะเราเป็นคนสบายๆใครจะมาเป็นแฟนใครจะมาเป็นอะไรกับเราก็เป็นไปเถอะขอให้เป้าหมายคำพูดอะมันไม่มีปัญหาหรอก
แต่เนี่ยรู้จักครั้งแรกคือเขาไปถ่ายละครที่บ้านตายพูดสิน่าเกลียดมากเลย
ขอให้เธอมีความสุข ทำเป็นน่าเกลียด
อ่ะแล้วทำไมเราถึงไม่ให้เขาอะ
อะไรนะ
ที่เราพูดว่าเขามีความต้องการทำไมเราไม่ให้เขาอะ
เรากลัวเราติดใจ
พี่ชูชัยรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกไงคะ
ก็ให้มาหลายครั้งแล้วแต่ให้ที่ใจ
อ๋อ
อ๋อ
จุบเอาไว้ก่อนห้ามพูดตรงนี้ให้เกียรติ
อ่ ระหว่างใจกับกล่องหัวใจเลือกอันไหนครับ
เอออะไรนะ
ระหว่างใจกับ
เป็นไปได้เราก็ต้องเอาหมดสิยิ่งบาง
อ่า
เธอโลภเนอะ
คนเป็นคนชอบรั่วปาก
เธอโลภเนอะ
ฉันโลภเหรอแต่ฉันว่าเธอโลภกว่าฉันนะ
เออเอาหมดเลยอะ อะไรอะไรฉันมีอะไรโลภ
ก็ไม่รู้เห็นคุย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 พี่เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันนะ
อะไรกูยังไม่ได้พูดเลย เราไม่พูดมอไซค์หนึ่งคัน
ก็พูดเล่น
เราขอภูเขาหนึ่งลูก
อืม
ซื้อให้หน่อยกูจะไปปลูกผัก แล้วมาแจกคนกินดีไหมมอเตอร์ไซค์ก็แจกพวกเราไม่ได้
เออ ก็เป็นคนที่พูดเก่งที่สุดแล้วอยู่แล้วไม่เหงา ไม่เคยเจอคนแบบนี้เลยนะ ทะลึ่งทะเลนโอ้โหเหลี่ยมจัด แต่หลงรักที่ทำแล้วเราอยู่แล้วมีความสุข
เหลี่ยมเลิมเลย
หัวเราะตลอดเลยเราชอบตรงนี้
อืม
พวกใบ้ๆเงียบๆไม่เอา
เบื่อไง
เบื่อไม่เลิก
นี่แบบก่อนงานนะผมมาอยู่ในห้องนะนี่แอบไปตามนะไปซุกด้วยนะโอ้โหชอบเขาก็บอกมา
เราทำงานเหนื่อยแล้ว
ไปทำงานเดี๋ยวต้องขึ้นไปเต้นเนี่ยเหรอไป
ขึ้นไปทำงานก่อนเนาะจ้ะสวัสดีค่ะ
สำหรับเด็กวัยรุ่นรุ่นใหม่แต่ว่าจริงๆแล้วความรักของคนเราเนี่ยมันก็มีหลากหลายรูปแบบนะแล้วก็มีหลากหลายเพศหลากหลายวัย แต่ว่าจริงๆวันนี้มีเรื่องหนึ่งอยากเซอร์ไพรส์ทุกคนนะครับ แล้วผมก็ได้ลง IG หรือว่า TikTok ไปตั้งแต่เมื่อวานซืนแล้วนะว่า จริงๆแล้วเนี่ยผมคุยนะฮะอยู่กับ คนคนนี้นะฮะ เธอนั่นแหละฮะหันมานี่ฮะ หันมานี่
เอาสิ
แต่วันนี้ฮะ
ค่ะ
ปกติมีแต่คนสั่งแหวนนะจากเขาแต่วันนี้ผมมีแหวนให้เขาครับ ผมขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับคุณชูชัยของทุกคนหน่อยได้ไหมฮะ ชีวิตของคนคนนี้นะมีแต่ให้คนนู้นให้คนนี้ให้คนนั้นแต่ไม่เคยที่จะมีใครให้เขานะผมเคยพูดบอกว่าเธอรวยเธอรวยไปเถอะแต่ถ้าถามฉันฉันไม่ได้ต้องการอะไรจากเธอแล้วแต่ว่าวันนี้ฉันมีอะไรจะให้เธอวันนี้แหวนอันนี้เป็นสิ่งที่ ฉันให้เธอทำด้วยตัวเธอและฉันเป็นคนสั่งให้เธอ มีคำถามหนึ่งคำถาม
อย่าบอกนะว่าจะคุกเข่า
เป็นแฟนกับเราปะ ถ้าใครอยากให้เขาเป็นแฟนกับผมนะขอเสียงกรี๊ดดังๆทีได้ปะ โอเค
ตัวเองก็อายสิจ๊ะ
เออ นี่อันนี้บอกเลยนะ
แบบนี้คืออะไรอายเหรอโอเคเพราะอะไรคนเยอะ โอเค งั้นเดี๋ยวละลายพฤติกรรมจะได้หายอาย
ว้าว เริ่มตรงนี้เลย
เป็นแฟนกับเราไหม
อุ้ย คือบอกก่อนนะคะอันนี้ไม่มีในสคริปต์นะคะมีแค่
เป็น
ชัวร์นะ
เลิศเนาะ
แต่เราขออย่างเดียวคืออยากทำอะไรก็ทำใช้ชีวิตให้มีความสุขโอเค
โอเคครับ
โอเคงั้นขอให้ทุกคนขอเสียงปรบมือหน่อย ตัวอยากใส่นิ้วไหน
เออ แล้วอย่างนี้เราจะเคลียร์กับการยังไงล่ะ การเขาจะโพสต์ไหมอ่ะ เธอต้องปกป้องพี่ชูชัยด้วยนะ
เธอ ทำไมเธอมือสั่นอ่ะเธอตื่นเต้นทำไม
พี่ชูชัยเขาสู้ไม่ได้นะเขาเป็นคนเถียงไม่ไหวนะ
โอเค เดี๋ยวจะหาว่าเป็นแฟนจริงแฟนปลอมนะ เราเห็นคู่เด็กทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้โอเค ขอให้ทำงานนะแล้วก็ enjoy กับชีวิตทุกวันนะฮะตอนนี้ก็คือ enjoy ชีวิตและทำงานให้เต็มที่แล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขพอ happy happy นะฮะแล้วก็ขอให้ขายได้เยอะแล้วก็ฝากแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะช่วยสนับสนุนเพจจากคุณชูชัยด้วยนะขอเสียงดังๆทีนึงแล้ว
ไม่เคยเห็นพี่ชูชัยสตันนะคะ แต่ต้องบอกเลยวันนี้ก็ไม่คิดว่าจะเอาเรื่อง
ได้แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งปิดนะจ๊ะ
แบบว่าในชีวิตได้ออกมาเล่าสู่สายตาประชาชนนะคะว่า ยุคนี้สมัยนี้ความรักเปิดเผยนะครับเราจะรักใครก็แล้วแต่วันนี้คุณบอกรักเขาหรือยังบอกรักในวันที่มันดีที่เรายังอยู่ด้วยกันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดขอเสียงปรบมือให้กับความรักในทุกรูปแบบด้วยนะครับ
เดี๋ยวเชิญพี่โก้ด้านหน้าหน่อยนะคะ
ค่ะเห็นแล้วแบบว่าอิจฉาตาร้อน
รู้สึกว่าลูกแป๊บไม่มีที่ยืนค่ะ
อิจฉาตาร้อนมาก
บนเวทีตอนนี้ลูกแป๊บไม่มีที่ยืนแล้วค่ะเพราะข้างบนอบอวลด้วยความรักจนเกินไปลูกแป๊บรู้สึก มันยังไงอยู่นะคะมันยืนแล้วมันแปลกๆขอยืนข้างล่างดีกว่าร้องไห้
คือบางคนก็ซาบซึ้งบางคนก็ตาร้อนแต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกเลยเรารู้สึกว่าเพชรมันแทนใจเราหลายๆอย่างเนาะ
ใช่
ในทุกๆรูปแบบเลยและวันนี้นะคะเรามาสู่ช่วงสำคัญอีกช่วงหนึ่งก็คือว่าเป็นช่วงประมูลการกุศลทุกครั้งที่มีแฟชั่นโชว์นะฮะก็จะมีการประมูลกันและหนึ่งในสิ่งที่พี่ชูชัยทำเสมอมานั่นก็คือนำรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยไปช่วยการกุศลด้วยโดยเฉพาะรอบนี้นะคะจะเป็นการบริจาคเครื่องช่วยหายใจให้กับโรงพยาบาลและนี่ค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
สถานรับเลี้ยงเด็กยากไร้นะคะก็จะจัดทำปลายปีเดี๋ยวยังไงจะมีภาพมาให้ได้ชมกันแต่ จะไปหาเครื่องเพชรจากไหนอะฮะที่มันง่ายไปกว่านี้ก็คือบนตัวของโมเดลนั่นเองเราจะเริ่มจากชุดไหนดี
ปีเริ่มเป็นชุดไหนชิ้นแรกดีฮะ
ตอนนี้ ปีดูเงียบไปเลยอะปีดูแบบ
เขาชวนคุย
ตัวเล็กเท่าเข็มเลยอะ
เขาชวนคุย
เดี๋ยวไปคุยที่บ้าน
ปกติอ่ะเขาก็คุยเก่งนะเจอลูกน้องอะไรเงี้ยแต่พอเจอผมแล้วพูดไม่ค่อยออกมันเป็นยังไงอาการเป็นยังไงมือยังสั่นไม่หายคือมันเป็นยังไงความรู้สึกผมถามจริง
คือยูอ่ะ power มากกว่าฉันละตอนนี้
ตัว power จะไม่มากได้ไงอ่ะตอนนี้หัวใจเธออยู่ในตัวฉันหมดแล้วอ่ะ
เลิศ มันคือการลงทุนระยะสั้นนี่คือเรื่อง
จริงปะล่ะ จริงปะล่ะ
หลักมาก
จริงไหมล่ะ
ใช่แต่พูดอีกอยากฟังอีก
เห็นปะล่ะ เธอทำงานก่อนไม่ใช่มัวแต่ตื่นเต้นเรื่องผู้ชาย
พี่ชูชัย เราทำงานมาทั้งชีวิตไปงานแต่งงานคนอื่นมาทั้งชีวิตแล้วก็ไม่แปลกนะคะถ้าในอนาคตพี่ชูชัยแต่งงานแล้วทุกคนจะมาร่วมยินดีด้วยนะคะ
ชิ้นแรกก่อน
อ่ะเริ่มชิ้นแรกกันดีกว่าค่ะ ชิ้นแรกนะคะเป็นเครื่องประดับที่อยู่บนตัวคุณบิ๊กทองภูมินะคะ ที่วันนี้อยากจะร่วมประมูลกันใครที่สนใจนะคะ อยากจะเป็นหน้าใน legend หรือตำนานในค่ำคืนนี้ อย่าลืมยกมือ คืออะไรครับพี่ชูชัย
บอกก่อนเลยนะครับว่าชิ้นนี้ตอนที่คลอดมา คือชอบดีไซน์เขามันเป็น free fall
ค่ะ
และเป็นไฟริโอปอลเม็ดเริ่มเทิมเลย เอ๊ะจะทำอะไรดี พอที่บ้านเนาะ
ค่ะ
inspiration มาจากเพชร
อ๋อ
ต้องเป็นครับปลาแห่งความรุ่งโรจน์
อ๋อ
ปลาแห่งความไม่รู้จบปลาแห่ง forever ปลาแห่ง infinity ความโชคดีมีความสุขลากเข้ามาครับ
ค่ะพี่ชูชัยขา
ก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ย ไปแล้ว
เห็นบอกว่า
เราไม่ขายแพง ปกติเนี่ยต้องล้านกว่า แต่พี่สตาร์ทที่500,000พอ bid ละ 50,000เดี๋ยวเราดูว่าวันนี้ใครจะ
อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวให้ยังไงคะ
bid ไปชิ้นนี้แล้วบอกแล้วว่ามีชิ้นเดียวในโลกเพราะพี่ออกแบบเอง
ต้องโชว์ไหมคะมีใครสนใจอยากดูก่อนได้นะครับ ปลาคาร์ฟนี้พี่ชูชัยถามนิดนึงว่าทำไมยุคนี้นะคะ